คาร์ราเกอร์ชี้แมนยูจ่อซิลคุนญ่าแต่อาจต้องปล่อยการ์นาโช เมื่อเจมี่คาร์ราเกอร์ตำนานลิเวอร์พูลเผยการเซ็นสัญญาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของรูเบนอาโมริม โดยความเคลื่อนไหวล่าสุดเผยว่าปีศาจแดงกำลังจะปิดดีลคว้าตัวมาเตอุสคุนญ่ากองกลางตัวรุกชาวบราซิลด้วยค่าฉีกสัญญามูลค่า หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ ผลงานอันโดดเด่นของคุนญ่าในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ทำไปแล้ว สิบห้า ประตูพร้อม หก แอสซิสต์ทำให้อาโมริมมองว่าเขาคือทางออกของปัญหาเรื่องการทำประตูที่ทีมกำลังเผชิญ คาร์ราเกอร์ได้แสดงความเห็นว่าเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเข้ากันได้อย่างสมบูรณ์แบบกับระบบ สาม สี่ สาม ของอาโมริม แต่จุดน่าสนใจคือคาร์ราเกอร์ชี้ว่าการมาของคุนญ่าอาจส่งผลกระทบโดยตรงต่ออนาคตของอเลฮานโดร การ์นาโช ดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีที่มีผลงาน สิบเอ็ด ประตูและ สิบ แอสซิสต์ในทุกรายการ แน่นอนว่านี่ไม่ใช่ข่าวดีสำหรับการ์นาโช คาร์ราเกอร์กล่าว พร้อมอธิบายว่าการปรับระบบของอาโมริมอาจทำให้อามัด ดิอัลโลได้โอกาสมากกว่า ขณะที่การ์นาโชถูกมองว่าไม่เหมาะกับรูปแบบการเล่นใหม่ ประเด็นสำคัญอีกข้อคือแมนยูต้องเผชิญปัญหากฎ พี เอส อาร์ ทำให้การขายนักเตะจากอะคาเดมี่อย่างการ์นาโชจะสร้างกำไรทางบัญชีได้เต็มจำนวน ดูผลบอลและวิเคราะห์บอลล่าสุดดูได้ที่เว็บไซต์บ้าน ฟุตบอล